สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องทันตสุขภาพนะครับ ฟันเป็นอวัยวะที่ใช้ในการบดเคี้ยวอาหารให้ละเอียดหากไม่มีฟันเราจะไม่สามารถบดเคี้ยวอาหารได้ นอกจากนี้ฟันยังช่วยให้ใบหน้าของเราสวยงามและทำให้พูดออกเสียงได้ชัดเจนครับ ชุดของฟัน ฟันของคนเรามี2ชุดดังนี้ 1. ฟันน้ำนม 2. ฟันแท้ ฟันน้ำนมเป็นฟันชุดแรกของคนเรา เริ่มขึ้นเมื่ออายุ 6-7 เดือน และจะขึ้นครบเมื่ออายุ 2-3 ขวบ ฟันน้ำนมมีทั้งหมด 20 ซี่ และเริ่มหลุดเมื่ออายุประมาณ 6-7 ปี ฟันแท้ ฟันแท้เป็นฟันชุดที่2ของคนเราเริ่มขึ้นเมื่ออายุประมาณ 6-7 ขวบ มีทั้งหมด 32 ซี่ และอยู่กับเราไปตลอดชีวิต ถ้าหลุดหรือหักไปจะไม่มีฟันขึ้นใหม่มาทดแทน